ก็ตะไบส่งเขาบ่นะ
บ่
เอ้า ก็ว่าเอาตัวแพงมาเลยนี่ยี่ห้อนี่ เอ๊ะ พาไปเลือกแต่มื้อเนาะ
เรียกได้คือตายมันคือเก่าละสมัยอันสมัยนี้
ยังว่า แม่นบ่
เขาหาแต่ของบ่ดีน่ะมา
มันยังขายได้เลยติ บ่ได้เอาคุณภาพ
ของดีหลายเขาก็ว่าเขาบ่ได้ขาย
ครับ ครับ เดี๋ยวเราสิให้ตาเลิศเนาะครับ แนะนำวิธีการตะไบเลื่อยแต่งกิ่งเนาะครับ ตาเลิศลักษณะเลื่อยที่มันบ่คมบ่เข้านั่นเป็นจั่งใด เฮาซื้อมาใหม่ๆนี่มันเลื่อยยากเลื่อยช้านี่
เขาก็เบิ่งแข้ว เบิ่งแข้วมัน มันไปนำแนวเดียวกันบ่
ครับ
ให้มันเป็นนั่น มันไขว้กันแบบหางตะเข้
ไขว้กันแบบหางตะเข้หมายถึง
หมายถึงว่าเฮาเหลียวไปจั่งซี้ สันหางตะเข้มันสิเป็นสันบ่ แข้วมันสิไปลักษณะที่ไขว้กันนี่แต่ว่าให้มัน
บ่ บ่เข้าติ
ให้มันเป็นนิดๆ อย่าหลาย บ่ คันซั้นมันบ่มีทาง
โอ้
คันไปนำเดียวกันน่ะ มันบ่มีทาง
คันหางแบบหางแข้นี่บ่ได้
ทางเลื่อยบ่มี ไขว้หางตะเข้
ครับ อันนั้นบ่เข้าล่ะติ
เออ คันไขว้หางตะเข้เข้าอยู่ทางเข้า มันเกี่ยวกับว่าเฮาฝนนี่แหละ เฮาฝนบ่ถืกลักษณะมันก็บ่เข้า
ครับ
ฝนเพแล้วมันก็บ่เข้านี่ มันเพ มันแทงเอียงเกินเนี่ย
อันนี้
แทงเอียงเกินแล้วมันเลยเต้น
อันนี้กำลังแก้ไขเนาะครับ เรื่องใบเลื่อยอยู่ ตาเลิศแทงเลื่อยนี่ ตะไบเฮาต้องใช้ตะไบสามเหลี่ยมแม่นบ่
ตะไบสามเหลี่ยม
ครับ
แล้วตั้งแต่เลื่อยเฮาดอก คันมันเป็นเลื่อยโรงงานเฮาก็ต้องตะไบใหญ่ เออ เลื่อยเฮาใช้เลื่อยลันดา เลื่อยนั่นนี่ เฮาก็ใช้ตะไบน้อยเนี่ย
ครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยแต่งกิ่งเนาะครับ เลื่อยแต่งกิ่งสามารถเลื่อยไอ้ที่สูงได้เนาะ เลื่อยกิ่งสูงได้บ่ต่อด้าม
สูงโดยที่เฮาบ่ได้ต้องไปปีนไปๆ ให้ลำบาก
แต่ว่าส่วนใหญ่ซื้อมาแล้วเกิดปัญหาไอ้อันบ่เข้านี่ล่ะ ฟงดงๆ อยู่ มันโดดดองๆ ย้อนหยัง แต่เลื่อยยามเฮาไปเลื่อยนี่ เลื่อยแล้วโดดดองๆ
แต่งแข้วบ่ถืก แข้วมันบ่สม่ำเสมอ
ครับ
บางทีก็มีแข้วสั้นแข้วยาวลื่นกัน
ก็เป็นอุปสรรคคือกัน
แข้วบ่เสมอก็เป็นอุปสรรคกันให้วิธีเฮาใช้งาน
อันวิธีการลับคมนี่ต้องลับแต่ปลายติขึ้นไปหากกติ
แต่ทางใดก็ได้ เพราะว่ากลับกันสองทาง
ครับ โอ้ ต้องเปลี่ยนด้านมันนะ เปลี่ยนด้านมันบ่
เปลี่ยนด้านกัน เพราะว่าแข้วมันสลับเด้ สลับแข้วเด้
ครับ หาซื้อตะไบอะไรคมๆ กับตะไบไอ้ตายี่ห้อตะไบไขว้แม่นบ่
ตะไบไขว้
ครับ ต้องหาของแท้เท่านั้นเนาะ
ของแท้
ถ้าได้ตะไบธรรมดามาถืกๆ นี่เซาโลด
เอ้ย
วื้อขิมกว่าหัวไวโลด
เหล็กมันบ่ดีมันก็บ่นั่นแหละ
มาหากันบ่ได้ แต่เริ่มหมายถึงว่าถ้าเฮาแทงฝั่งนี้ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ด้านเดียวไปตลอดเลยแม่นบ่หรือว่านำกันนี่แหละ
เขากลับทางกลับทางกลับทางเลื่อย
โอ้
แทงทางนี้ไปทางนี้บัดนี้กลับทางเลื่อยทางนั้นมาทางนี้
มันสิแขวหนึ่งเว้นแขวหนึ่งที่เว้าอยู่นี่
เออมันก็เว้นนะ
ครับอันนี้เป็นหยังคนรุ่นใหม่นี่คืออยากลับคมตะไบเลื่อยบ่ค่อยเก่งตะเลิดสาเหตุ
คนบ่ สังเกต คนบ่สังเกตวิธีการแสดงว่าเป็นช่างบ่พอตัวจะว่าเขาตะไบก็ตะไบโลด
ครับ ดึงลงเทียเดียวแม่นบ่ไถลงเทียเดียว
ไถเทื่อเดียวกันลบทั้งสองทางแล้วตะไบเบิดคมไว
ครับมื้อนี้ได้ปราชญ์ชาวบ้านเนาะครับมานำเสนอ ในเรื่องของเกี่ยวกับการ ลับคมตะไบ กาแฟไหมได้แล้ว ลักษณะของมันแท่งนี่คือแขวเว้นแขวเลยเนาะตะเลิดเนาะ
แขวเว้นแขว
แขวเว้นแขวแขวเว้นแขวไปเลย เราสิรู้จั่งใดว่ามันคมแล้วบัดนี้
มันก็บายมันเปลี่ยน
ว้าย บ่บายเบิ่งแล้วเรียบยาบๆปานนี้ เนาะครับเบิ่งความคม
เขาบ่เขาเอามือค้ำเบิ่งนี่ตัว
เขาบ่เขาเอามือค้ำเบิ่งตัวติเออเว้าดีเนาะ <laughs> เอามือค้ำหูเลยเห็นบ่
เฮ้ยรอบมือตัวเหลือแต่หำมันตอนแล้ว ค้ำมึง
<laughs> เข้าแล้วตัวนี้ติ
เออเข้าแล้วจนมิดแล้ว
ครับ ซอยในเรื่องของเบาแห้ง
มันก็เบาแฮงเฮามันบ่หนักแฮง
เนาะบ่ต้องดึงหลาย มีแต่ไปดึงกึ้งๆกึ้งๆอยู่ว่าซั่นจนว่าเซา อันนี้ผมนะว่า ไปบายของเขาว่าซั่นวางลงซื่อๆก็ขาดปุดโลด
จาดจาดไปติ
เออ มันจะของดึงเอาจนเซา
ถามหาฮอดร้านมาดิซื้อมาแต่ร้านใดติ
เออถามหาว่าร้านมันร้านใดมันว่า ไปโทษร้านซื้อของปลอมมามันว่าที่เทียเจ้าของบ่ลับคมมันเนาะตะเลิด ได้มาแต่ร้านใดมันว่าเด้มันบ่จริงๆเฮากะ
รับ
ของมันดีอยู่แล้ว
คมบ่ถือลักษณะมันก็บ่เข้า
ของมันดีอยู่แล้วแต่เฮาบ่ได้มาแต่งเนาะครับ จริงๆตอนนี้กำลังเบรกยกอยู่นะครับทักทายสวัสดีนะครับสมาชิกที่ติดตามรับชมครับตอนนี้กำลังพักเบรกอยู่ ให้ตะเลิดเรา กระตุ้นกันจังหน่อยสารเร่งเข้าร่างกายก่อน ครับในสำหรับคลิปนี้เนาะครับนำเสนอเกี่ยวกับ
นั่งคุยกันเล่น
นำเสนอเกี่ยวกับการลับคมใบเลื่อยเนาะครับก็เป็นเลื่อยแต่งกิ่ง
เออ
ซึ่งหลายคนก็จะพบปัญหา ว่ามัน บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะครับลับคมยากเนาะครับก็เลยได้ให้ตะเลิดมาซอยเฮ็ดในแค่นี้มาถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งที่ มีการ
เอาเปียงยังลบไปลบมาแต่เดียวนี่
ได้สะสมความรู้เนาะครับวิทยาทานให้เฮาได้นำไปศึกษาต่อสำหรับผู้รู้แล้วก็ผ่านเนาะครับ ผู้บ่ทันได้เคยเบิ่งก็เบิ่งแนวทางไว้เดี๋ยวเราสิถามเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เนาะครับรายละเอียด ของมันว่ามีเทคนิคจังไดเนี่ยตะเลิดการซื้อเลื่อยการเลือกซื้อเลื่อยนี่บอกให้สมาชิกเราฟังหน่อยว่าเราควรจะหาซื้อ ไปเบิ่งจังได
ซื้อเหล็กที่มันดีว่ะ เหล็กที่มันดี
จะไปบายของถูก
เนี่ยมันของแพงก็สร้างขนาดหากว่าถือเหล็กบ่ดีก็บ่เป็นเก้าเลย
มีวิธีสังเกตไว้ลุงเลยว่าเหล็กที่เขามาขายมันเป็นเหล็กที่ว่าแต่งแล้วต้องเป็นตะเข่าเหล็กกล้าเหล็กดีนี่
มัน มึนตัว เออเหล็กกล้าเหล็กดีแต่ว่าก็
มาเก็บ
เหล็กแนวหนึ่งกล้าตัวที่ว่าเขาสูบ ไฟฟ้ามาแล้วเนาะฝนบ่เข้าก็มี ฝนบ่
แต่บ่ได้กินหินเจียบ่อยู่หรอกติ
เออ
อันนี้ก็ไข่เนาะแขวบ่ยาวไปปานใด แต่เลิศกรณีแขวเลื่อยมันมีการหนีกันเป็นหางอีแขหางจระเข้
มันหนีตัว
เฮาเฮ็ดจังไดมันติเอา
แขวสูงแขวต่ำ
แนวทุบขึ้นติ
ก็ถูกเพื่อนเขาก็ใช้เหล็กดัดแล้วมันก็มีเหล็กดัดอยู่เนาะ
โอ้เหล็กขาดแขว เลื่อยนี่คันแขวเหียนแล้วสามารถต่อได้อีกบ่
ได้เขามีเครื่องสับอยู่สับแขวเลื่อยหนีบไม่เลยเขาจะโละถิ่มเลยแขวเก่าหนีบถิ่มเลยบัดนี้เขาจะวางบรรทัดวางบรรทัดใหม่ปึ๊บเขาจะตัดตัดตัด
ครับ กลับใหม่เลยติเขาฝนให้เฮาพร้อมบ่บัดนี้
เออ บัว
โอ
เขามาแต่งเอาฝนก็
้ เอามาแต่งเอา
ราคาหนึ่งไปอีกละ
โอ้แต่ว่ากลับแขวเลื่อยนี่กลับให้อยู่
นี่กลับให้อยู่เจ้าฝนเอาบัด
แต่ว่าเลื่อยแขวเหียนแขวคมแขวบ่สากเข่านี่ก็อย่าฟ้าวถิ่มเนาะแม่นบ่
โอ้ยอย่าเฝ้าถิ่มคันว่าเหล็กมันดีก็เหล็กบ่ดีแล้วฟาดกับฟ้าโลด
ดึกไฟโลดติ
มันขึ้นอยู่กับเหล็กเด้อ เลื่อย เหล็กมึนก็มี
เออ เหล็กมึน
คมปานใดก็เหล็กมึนปานใดก็ตลาด ตลาดอยู่ซื่อบ่เข้าบ่กิน
ตะเลิดตามรับเบิ่งเลื่อยตัวนี้นี่เป็นแต่พอได้บ่ พอแก้ขัดได้บ่นี่เบิ่ง ลักษณะเหล็ก
บ่
ยังบ่ปานใด
เหล็กบ่ดี
โอ้ ซื้อมาแพงอยู่เด้
แพงก็ตาม แพงก็แต่ราคาเขาว่าเอาล่ะ
ครับ มือกับตีนนี่มันเป็นอาวุธที่ดีที่สุดเนาะตะเลิด
ห่วย ขาดตีน ตีนด้วนก็เสียองคาไปอีก มือด้วนก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ระบายนมก็บ่ได้
อันนี้ก็สอย
สอย
เอาเว้านัวหัวม่วน เว้าภูมิปัญญาเนาะครับ ให้ฟัง ครับ สมาชิกครับ มื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มฝนครึ้มเนาะครับ บรรยากาศก็แต่งแข้วเลื่อยไว้เพื่อที่จะไปแต่งกิ่งต้นไม้เนาะครับ แล้วก็พบปัญหาในเรื่องของว่า เอามาเลื่อยแล้วมันบ่เข้า เลื่อยจนหัวสั่นก็มี จั่งจนว่าบื้อถิ่ม ใบโลด ขออนุญาตเนาะครับ ตอนนี้กำลังได้ถึงพริกถึงขิงแล้ว
นี่
เอาให้อยู่
ง้างหน้าง้างหลังนี่
ใกล้เข้าไทยอาทีแล้ว สังเกตเบิ่งหาอยู่จักเทื่อนี่ประมาณ
นับบ่ควรก็ไปเนาะ สิไปนับเทื่อห้านี่
จักแล้วก็นับห้าไว้ยังว่าอัน
มันสามเพ่โพดเนี่ย มันแทงแข้วเลื่อยเพ่ มันนอน
โอ้ย เสียออก เสียออกมาเฮ็ดให้ ยังว่าบ่คักใจ
นอนแล้วมันก็เต้นตัวบัดนี้
ดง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 หมดแล้ว
คอยห่อจนกว่าสิได้คล้องบัดนี้ โอ้ย จะให้เพิ่นว่า นี่ก็เท่พอดี
บัดนี้เฮาแล้วด้านหนึ่งก็จั่งปิ้นอีกด้านหนึ่งแม่นบ่
เออ คือปิ้นอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันก็สิเข้าเสมอ จั่งซั้นมันก็เอียง
ตะเลิด ลักษณะการแทงนี่ 45 องศาบ่ แทงแข้วเลื่อยนี่
นั่นใน
เฉียงๆ บ่
เฉียงหน่อยนึง อย่าไปเฉียงหลาย คันเฉียงหลายเพ่ เพราะว่าแทงเพ่คักโพด
โอ้
มันเต้น
อันนี้ก็บ่ถือว่า 45 แล้ว ประมาณ 30 กว่าแล้วเนาะ ไถลง ไถลงอย่างเดียวติ
คันเทิงขึ้นเทิงลงมันเสียคมตะไบ ตะไบมันบ่กินไปด้านเดียว
แทงไปลายเดียว มันสิเป็นลักษณะว่าแข้วเว้นแข้วกว่าเนาะ ช่วงแรกเนาะ จะหงายไปอีกฝั่งทางหนึ่ง โอ้ เข้าท่า เข้าท่ามื้อนี้ ไปวางไว้ซื่อๆ ก็สิขาดพุดไปเลยเนาะ บ่ได้ออกแฮงยาก เป็นไดตะเลิด ถืกน้ำหวานกับน้ำกาแฟคืนขึ้นมาไป คืนขึ้นมาแล้ว ไปอีกบ่เกี่ยวหญ้า ไปแนวปั่นมาแล้ว เฮาไปเกี่ยวเนาะบัดนี้เนาะ ให้หญ้าคาอยู่ของผมมันก็มี เห็นบ่หญ้าคา